เจนรู้แล้วค่ะจริงๆแล้วอ่ะที่ไดมอนด์เฮดอยากตีเสียไม่ได้อ่ะเพราะว่าคุณซกมกอ่ะเขาอยากอยู่ใกล้ชิดคุณหยินค่ะ
แต่หยินมีเรื่องหนึ่งหยินอยากจะคุยกับเขาอยู่ค่ะเมื่อวานเหมือนแบบมีเรื่องที่หยินไม่สบายใจอ่ะคุณเจนว่าหยินควรเดินไปคุยเลยดีไหม
เออเดี๋ยวพี่ก็เอาไงเอาไงเอาเอาเถอะ ฮัลโหลโต้
ดีค่ะเดินไปคุยเลยค่ะ
โต้มีตอนไหนเนี่ย
เมื่อวานหยินมีเรื่องหนึ่งที่หยินไม่สบายใจอ่ะ
โอ้แฟนมาหาไม่ไม่ให้ทักหาแฟนเลยเว้ย
แฟนเฮียอะไรสัตว์
ฮะ
หมายถึงนี่
เฮ้ยมีคนมาหานะคะคุณหยิน
เขาไม่น่ามาหาหยินหรือเปล่าคะ
ใช่เหรอคะเราไปถามเขากันค่ะ
ฮะ คุณเจน
ชื่อก็คนแรกค่ะเป็นนายกเมืองนี้ค่ะชื่อเต้าครีม
ผู้หญิงไม่ใช่หรือ
ใช่แต่เขาเป็นแฟนคนแรก
จะจีบนักข่าวครับ
ค่ะนั้นคุณโซโมก็ต้องต่อคิวอีกห้าคิว
โอ้โหเขาจะจีบนักข่าวด้วยอ่ะหญิง
ต่อได้ไหมครับ
อะไรนะคะพี่
เขาบอกว่าเขาจะจีบนักข่าวพี่แจ็คอะ
นั้นคุณต้องเป็นคิวที่หกนะคะเนี่ยนั่น
เอาเลยเอาเลย
ผมขอรัดคิวได้ไหมมีบัตรรัดคิวไหมไม่เรา
คุณเจนน่ารัก
เอา
เจอกัน
ไม่มีเลยอะดิ
เราเจอกันตั้งนานแล้วนะครับทำไมผมอยู่คิวที่หกอ่ะ
แล้ว จะปล่อยไปได้หรือ
อ้าวก็คุณไม่ได้ต่อคิวก่อนตั้งแต่แรกอ่ะคุณก็ต้องอยู่คิวที่หกดิ
อะไรนะคะพี่ตั้ม
ก็ผมอยากอยู่คิวแรกอยากเป็นคนแรกของคุณนะครับได้ไหม
ไม่ได้นะ
วาย
โหแต่มันไม่มีบัตรลัดคิวอะดิคะเนี่ยถ้าเกิดคนอื่นเขารู้ว่าเจนให้คุณแซงคิวเขาจะมองเจนไม่ดีนะคะเจนเป็นคนดีซะด้วยดิค่ะ
ใช่เหรอครับ
มีคนฟึดฟัดแล้วนะมีคนฟึดฟัดแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
มีคนฟึด
เนี่
ไม่ใช่
ฟัดแล้วนะ
ยระหว่างที่คุณต่อคิวอ่ะ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
คุณคุณแวะไปคิวอื่นก่อนดีไหมคะ
ไม่แวะครับผมรอคุณคนเดียว
อ่า เนี่ยแวะแวะคิวอื่นระหว่างรอก่อนก็ได้
หมดทั้งใจผมยกให้คุณไปหมดแล้วครับ
ก็จะลองแยกไปไงเผื่อมันจะได้
พี่เห็นพี่เห็นมีแนะนำบ้างปะ
แนะนำอะไรจ๊ะ
เช่ารถอะพี่จะพาหาเดมอนไปเช่ารถ
หารถอะไรนี่ไงลองทวิตหาดิ
ลองทวิตยังเดมอน
โอ้ทวิตรัวแล้วพี่
ทวิตละไม่มีคนขายเลยไม่มีคน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองถามแก๊งอื่นให้พี่ลองถามแก๊งอื่นให้
ไม่ถ้าเป็นพี่หยินผมว่าน่าจะมีคนให้ง่ายเนาะแบบหา
ฮะ
รถง่ายอะ
เอาเอารถปุ๊กปิ๊กพี่ไหมรถห้าร้อยโลไหม
โอ้นั่นนะพี่เนี่ยไปเวตลกนะไง
พี่ตั้มถ้าเขาคุยเสร็จ
ใช่ครับ
พี่
หยินมีเรื่องที่อยากคุยกับเขาด้วยนะ
พี่ ไอ้ตั้มมึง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 โกอยู่บ้านมึงโกอยู่บ้านกูพิมพ์ข้อความได้ปะ
ได้ครับ พิมพ์ได้ไม่โก
อ่าอ่าเบอร์อะไรเบอร์อะไร
หกศูนย์เก้าเก้า เย่ได้หนึ่งพันบูส
หมวกเท่าไหร่หมวกหมื่นหนึ่ง ได้พันหนึ่ง
เอา มันจะหายไปเลยเหรอ
ได้ไหมอันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
อะไรวะ
สามวันเอาก็คำย่อไง
อ๋อเคใช่ไหม
เออ
ไม่มีรถไม่ได้อยู่กับผม
อ้าวโอ้ห่วยเอายี่แยะ รถอยู่กับใครอ่ะ
อะไร รถอยู่แก๊งเทียร์แล้ว
ฮะ โอ้ห่วยเออ
โอ้โหพี่ตั้มให้แก๊งเชียร์ยืมโอ้งอน
งั้นกูโทรหาโทรหาโจโจโฉก่อนเอาไงสรุปมึงให้กูยืมไหมนี่
พูดเล่นไม่รู้ แก๊งผมไม่ได้ปล่อยเช่ามั้ง
เอาอันนี้แค่นี้เฉยอันนี้มันอันนี้
รถมันไม่ได้อยู่เอาง่ายๆตอนนี้รถยังไม่อยู่ใครผมยังไม่รู้เลยไม่ปล่อยหรอก
โอ้ เออห่วยเออถ้าไม่ปล่อยก็บอกเลยพี่จะได้หารถพี่มีรถ
เจอมีก็เช่าน่ะไอโฉอะไอโจโฉอะ
อืม
ซอยบอยอ่ะ
ซอยบอยแล้วมึงจะไปไหนเนี่ย
เนี่ยแหละเดินต่อต่อ
คุณหยิน
ขา
คุณหยินต้องระวังนะคะเจนมีข่าวมาบอกค่ะ
ทำไมเหรอคะ
ไดมอนด์เฮดเขาบอกว่าเขาจะตีเสียไม่ได้อีกแล้วค่ะ
ฮะตีเรื่องอะไรคะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเขาบอกที่เขาไม่ยืนดูตรงนั้นเขามีแผนการค่ะนะนะ
แผนการอะไรคะ
เขามีแผนการเขาบอกว่าเขาจ้องเสียไม่ได้อยู่ค่ะเขาบอกงี้ค่ะ
ฮะ อีกแล้วเหรอเพิ่งตีไปเองนะคะคุณเจน
นั่นดีคะเจนรู้แล้วค่ะจริงๆแล้วอะที่ไดมอนด์เฮดอยากตีเสียไม่ได้อะเพราะว่าคุณซกมกอะเขาอยากอยู่ใกล้ชิดคุณหยินค่ะ
ฮะไม่ไม่น่าใช่นะคะคุณเจนเขา
เจนว่ามันต้องเป็นแบบนี้แน่เลยค่ะไม่นั้นเขาจะมาตีทำไมบ่อย
เขา ไม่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 น่าใช่นะคะ โอ้ถ้าเขาถ้า
คือเหมือนแบบเขาเป็นคนปากแข็งอะไรอย่างเงี้ยคะแล้วก็แต่ว่าหาทางเข้าใกล้คุณหยินไม่ได้เขาก็เลยเขาก็เลยตีเสียไม่ได้ซะเลยจะได้แบบว่าอยู่มีโอกาสใกล้ชิดกับคุณหยินอย่างน้อยแค่ในวงไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮัลโหลไอ้โฉ
ไม่ไม่น่าใช่นะคะคุณเจนเขาไม่น่าจะอะไรกับหยินนะคะเจอหยินเขาจะตีหัวหยินอย่างเดียวเลยค่ะ
นั่นแหละค่ะมันเป็นวิถีคนแบดแบดค่ะคุณหญิงอาจจะไม่รู้ใช่ค่ะนี่ต้องถามเจนได้เลยค่ะเจนผ่านประสบการณ์เจอคนพวกนี้มาเยอะเลยค่ะเพราะว่าพี่ๆน้องๆเจนแบบว่าคุณพุดดิ้งพุดดิ้งอะไรอย่างเงี้ยเขาผ่านคนแบบนี้มาเยอะเขาเรียกว่าพวกผู้ชายแบดแบด
ใช่เหรอ ครับ แต่เมื่อกี้เขายังบอกว่าเขาจะจีบคุณเจนอยู่เลยนะคะเมื่อกี้
มันเป็นกุศโลบายของเขาค่ะเขาตั้งใจพูดให้คุณหยินได้ยินแล้วก็ให้คุณหยินหึงเขาไงคะ
โอ้โหหยินว่าไม่ใช่นะคะหยินว่าเขาน่าจะชอบคุณเจนค่ะคุณเจนหยินว่า
โอ้ยถ้าเขาชอบคุณเจนน่ะเขาจีบเจนไปนานแล้วค่ะเจนเจอกับเขามาตั้งนานแล้วรู้จักกันมานานแล้วถ้าเกิดเขาชอบจริงเขาจีบไปนานแล้ว
อ๋อคือสองร้อยกว่าใบที่เล่นกันมาเพราะว่าเขาอยากอยู่ใกล้ชิดหยินเหรอคะที่คุณเจนจะหมายถึง
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แต่ว่าจริงๆอ่ะในไฟท์เนี่ยเจนว่าเขาจะต้องมีความคิดที่แบบว่าเฮ้ยฉันอยากจะเป็นคนอุ้มหยินเองถ้าสมมุติว่าในกรณีที่ เอส เอ็ม ดี แพ้ไฟท์อย่างนี้แต่ว่าเหมือนแบบก็เออเตะท่าไว้ก่อนก็เลยให้เพื่อนอุ้มไปแทนไม่อยากให้คุณหยินรู้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหรอคะ
เจนคิดว่ามันต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆเลยค่ะ
อืมหยินว่าไม่ใช่นะ
คุณหยินนะถ่อมตัวค่ะแต่เจนว่ามันต้องเป็นแบบนี้ค่ะนี่เจนมองจากดาวเสาร์เจนยังรู้เลยค่ะ
โอ้โหแล้วแล้วดาวพลูโตล่ะคะคุณเจน
ก็ยังเห็นค่ะเพราะว่ามันชัดมาก
อ๋อมันชัดมากดาวพลูโตก็เห็นว่าเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะถูกค่ะ
โอ้โห
ฮัลโหลพี่แลนพี่แลน
ยังไม่ลงพี่ยังไม่ลงพี่
ขนาดนั้นเลย
เนี่ย
ยังไม่ลงมา
ถ้าเกิดสมมติว่าเขาจะตี
พี่แลน
เอส เอ็ม ดีอีกครั้งหน้าก็ให้คุณหยินพึงระลึกไว้เลยว่าเขาอยากจะอยู่ใกล้ชิดคุณ
พี่แลน
โอ้โหถ้า
หยินค่ะ
ถ้าถ้างั้นถ้างั้นอยากให้เขาอยากอยู่กับหยินดีกว่าค่ะหยินโดนจนซุนแล้วค่ะเหนื่อยแล้วค่ะตีกับเขาเหนื่อยแล้วค่ะ
พี่แลน
แต่มันจะทำยังไงได้อะค่ะก็เขาน่าจะชอบคุณหยินมากๆเลยค่ะ
เขาเขาไม่น่าชอบหยินนะคะคุณเจนหยินว่าไม่ใช่ค่ะหยินว่าเขาไม่ได้ชอบหยินนะคะคุณเจน
ฮัลโหลใครถึงอาสามสี่อะตอนเนี้ย
โอ้เขาเป็น
เฮ้ย
พี่โยพี่โย
ก็เ
นีออน
หนุ่มฮอต
รถพี่
อยู่ไหนวะ
ขาอาจจะยังไม่
เขาเป็นหนุ่มฮอต
ไหนอะมาเลยมามา
เคยบอกคุณหยินไงแต่ว่ามันใช่
พี่โอ๊คพี่โอ๊คพี่โอ๊ค
อ่ะว่าไงว่าไง
ค่ะคุณหยินเชื่อเจนเลยคะเจนเป็นผู้หญิงเจนดูออก
พี่โอ๊คขับก่อนไหมหรือหรือเทรดไว้ก่อน
รถคันไหน
แล้วแล้วคุณเจนรู้ได้ไงคะว่าว่าว่าใช่เขา
อาสี่ผมไปกับพี่ต๊อดไง
อ้าวแล้วมึงมีรถอะไรอ่ะ
พูดว่าอะไรเหรอคะคุณเจน
ไปกับพี่ต๊อดไม่ได้ไปไม่ได้เช่าอะไรพี่ไปกับพี่ต๊อด
ก็เขาแบบว่ามาทำแบบว่า
โอ้อะ มึงได้รถอะไรมาเนี่ย
เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า
เมื่อกี้ใช่ไหมคะที่เรายืนกันอยู่แล้วไม่มีใครอยู่เลยเขาก็ทำเป็นขับรถมาตรงนี้ใช่
ไอสัตว์ไอ้นี่ไม่มีหรอไอ ไอจีทีบีอ่ะ
ไม่มีพี่ก็พี่บอกว่าวิชั่นก็ได้
ไหมนี่คือหนึ่งเหตุการณ์
ค่ะ
ที่คุณตั้มพามาแล้วคุณตั้มก็ยังแซวว่าไม่ลงไปหาแฟนหรอ
โอ้ เออ ว่า
คุณคุณตั้มเขาเขาเป็นไอเนี่ยค่ะเขาเป็นกาแฟเขาชงเก่งพี่ตั้มอะค่ะเขาเป็นกาแฟเขาชงเก่ง
นั่นแหละค่ะแสดงว่าข่าวมันต้องมีมูลไม่นั้นคนจะมาชงสุ่มสี่สุ่มห้าทำไมเขาไม่ชงว่าอ่ะคุณแจ็คกี้มาหาคุณคนนี้เป็นแฟนมั่งอ่ะเนี่ย
เออเออ
ใช่ปะล่ะ
เขาเป็นผู้ชายไงคะหยินเป็นผู้หญิงคนเดียวไงเอเอ็มดีอะ
โทรโทรหาไอ้นี่อะไรไอแลนด์ต่อตื่นยังวะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องเพศอ่ะมันมันไม่สำคัญค่ะเป็นเพศอะไรก็ชอบกันได้
ไอแลนด์นะ ครับครับ อิซมี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอิซมี่หารถก่อนเดี๋ยวมันได้ตีว่ะแป๊บนึงหารถก่อน
อ่า
ใช่
นะ
คุณ
ปะล่ะ
แต่หยินมีเรื่องหนึ่งหยินอยากจะคุยกับเขาอยู่ค่ะเมื่อวานเหมือนแบบมีเรื่องที่หยินไม่สบายใจอ่ะคุณเจนว่าหยินควรเดินไปคุยเลยดีไหม
เออเดี๋ยวพี่ก็เอาไงเอาไงเอามาเถอะ ฮัลโหลโต้
ดีค่ะเดินไปคุยเลยค่ะ
โต้มีตอนไหนเนี่ย
โอเค
มีมีเลขอะไร
ไปคุณเจนไปกันครับ อ้าวเขาไม่อยู่เหรอคะพี่ตั้ม
อยู่นี่ไง
คุณคุณ เมื่อวานหยินมีเรื่องหนึ่งที่หยินไม่สบายใจอ่ะ
อืมไม่จำเป็นต้องบอกก็ได้นะครับ
ไม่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 มันเป็นเรื่องที่หยินไม่สบายใจเองแบบว่าหยิน
บอกทำไม
หยินแคร์
มันเป็นไรครับ <laughs> เดินหนีผมทำไม
หยินหยิน ไม่หยินแคร์แคร์ความรู้สึกคนอื่นมากๆไงเรื่องเรื่องคำนั้นอ่ะ หยินไม่รู้ว่าคุณไม่โอเคอะแบบหยินขอโทษอีกรอบนึงนะ
ขอโทษเรื่องอะไรครับ
อื
ไม่ไม่หยินเป็นคนแคร์ความรู้สึกเพื่อนๆแบบทุก
ม
ก็ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง
คน ไม่หยินหยินอันนี้จริงๆนะหยินเป็น
ที่มันชอบเธอ
หยินเป็นห่วงความรู้สึกไงไม่รู้ว่าคำนั้นมันจะแบบส่งผลอะไรกับความรู้สึกคุณหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยขอโทษนะ
เขาพูดอะไรกับพี่อ่ะเขาพูดอะไรกับพี่เนี่ยพี่แจ็คกี้
เออ
ผมต้องรู้ให้ได้นะครับพี่ชาย
พูดอะไรอ่ะเขาพูดอะไรอ่ะเขาพูดอะไร
พี่หยิน
ไม่หยิน
อ่ะเขาพูด
พูดอะไรกับ
บอกว่าหยิน
อะไรอ่ะเขาพูด
พี่แจ็คกี้เหรอครับ
บอกว่าหยินบอกว่าคุณใจเขาเลือนไงพี่ตั้ม
อะไรอ่ะ
อะไร
แต่หยินแต่หยินไม่ได้หมายความแบบอย่างนั้นหยินแค่หมายความว่าแบบความหมายของหยินก็
อ่ะเขาว่าพี่เหรอพี่แจ็ค
ไม่ใช่หยินไม่ได้ว่าแต่ความหมายของหยินคือแบบทำตัวไม่น่ารัก
เธอเข้ามากระซากหัวใจจึงจะครั้งแรกที่เราได้พบกัน
นั่นแหละคือคือหยินไม่ได้มีเจต
พี่หยินจะสื่อใช่ปะล่ะ
หยินหยินไม่ได้มีเจตนาแบบแบบนั้นไงคำคำว่าอย่างนั้นของหยินอะ
เอางี้คือคนอิตาลีอ่ะโซนยุโรปอ่ะตอนที่เวลาหยินจะขอโทษใครสักคนหนึ่งอ่ะคือต้องกอดแล้วก็บอกว่าขอโทษนะ
ดีนะหยินเป็นคนไทยเป็นคนไทยลอยอะเด็
มันเป็นวัฒนธรรม แต่ว่าถ้าเกิดจะขอโทษคนอิไอโซนยุโรปอย่างพี่แจ็คแจ็คกี้เนี่ยคือมันต้องกอดแล้วขอโทษนะพี่ไม่รู้หรอ
วันนั้นเขายังบอกเขาเป็นคนไทยอยู่เลยนะคะพี่ตั้ม
โซนยุโรปเขาทำกัน ไม่ไม่ไม่คือเขาโกหกครับ
พี่ตั้ม
อะไรอ่ะ
เออจะถามลาเรนนานแล้วเอซเป็นไงวะเอซอะ
อะไรนะครับพี่แจ็ค
เอซเอซเป็นไงวะเอซอะ
เอแซเหรอ ก็โอเคดีนะพี่ชิวๆเขาไม่ได้แยกเขาไปอยู่เอเขาอยู่วัด
เขาแยกกันไปไหนอะ อ๋อ กลุ่มใหญ่เหรอ
ใช่กลุ่มพี่กลุ่มพี่มิตร
เขายุบแล้วเหรอ เขายุบเหรอพี่
ไม่เขาไม่ได้เขาไม่ที่ที่แฟมเหรอ
ใช่ครับ
น่าจะยุบนะพี่ แม่ก็ฝั่งหนึ่งไป เจ เค ด้วยผมเห็นอยู่แล้วก็ไปเอซับ หลัก
แล้วพี่มีดอะพี่ไปไหนอะพี่หายหน้าหายตานะพี่มีด
พี่มิตรอยู่พี่มิตรอยู่วัดมิตรอยู่วัด
อยู่ครับใช่เหรอไม่เคยเห็นเลยไม่เคยเห็นเลย
เขาไม่เขาทำงานหรือเปล่าผมไม่รู้อันนี้ผมไม่ได้ไปเล่นนะ
ไม่ได้เข้าไปอยู่ไม่ได้เข้าไปคุยกันแต่ก่อนเลยฮะ
ผมไม่ค่อยไม่คุยได้ไม่ผมไม่มีไวลิสที่วัดไงผมไม่ได้เข้าไปเล่น แต่ว่าจะเข้าไป
อ๋อ เขาทำทีมนี้อยู่ปะอีสปอร์ตอะ
ทำทำอยู่นะผมเห็นอยู่ทำอยู่นะไม่รู้อ่ะ
ยกเลิกปะหรือว่า เซตเดิมปะ
น่าจะไม่ใช่นะครับ ไม่
อะไรตามเราคุยกับใครสรุป
หืม อะไรนะพี่ ผมไม่รู้ผมรู้แต่เพลงแช่งอะ
นั่นแหละเอาเป็นว่าหยินหยินขอโทษนะคุณไม่ได้ตั้งใจไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นนะขอโทษนะ
เอ้าเป็นไรครับ
โหลฟิลโทรโทรให้พี่หน่อยดิพี่ไม่รู้เบอร์อะ